ด่านแคมปิ้ง
เข็ม
ด่านแคมปิ้งเราจะได้เล่นทันที
ด่านแคมปิ้ง
ทีแรกครั้งที่แล้วเราไม่ได้เล่น
เฮ้ยเอาจริงๆป่ะอยากเล่นแคมปิ้งมานานมากแล้วแต่ไม่ได้เล่นเลยใครเป็น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะด่าน
ไม่เจอมันสุ่มไม่เจอ
ฆาตกร
ด่านนี้มันยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อีวาเกมเมอร์
อีวะ วะ
<laughs>
เออพี่กิตเป็นบ้างเหอะพี่พี่กิตเป็นเป็นฆาตกรบ้างไป
ว่า
<laughs> ผม
อะไรครับ
ผมเป็นกระต่ายอารมณ์เจาะ
<chuckles>
<laughs>
มันไม่อารมณ์เจาะเลยฟันเต็มปากขนาดนี้กระต่ายหนาวเหรอ
ตายก็รุมจับ
โอ้ยฟันออกปากเลย
กระต่ายฟันออกปาก
ใช่ฟันออกปาก
เย้
คนจีนอีกแล้วช่วงนี้คนจีนเยอะจัง
แต่ดี้ลงพรุ่งนี้นะ รอดูนะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะ อืม
แต่ไปก็ตายรุมเจาะ
<gasps> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เจอตะกี้แล้วเจอตะกี้แล้ว
เวลาเราดู live stream อะเราก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะอย่าแบบเอออย่าฝัดไลฟ์เอ้ยอย่าฝัดฝัดไลฟ์ได้ <chuckles>
เจออะไร อืม ฝัดรายได้แต่อย่าอย่าฝัดคอมเมนต์
เอออย่าฝัดคอมเมนต์เพราะว่าถ้าเกิดว่าอะเราลองคิดดูว่าฝัดคอมเมนต์คือการพิมพ์ข้อความซ้ำๆใช่ไหมแล้วเวลาแบบคนอื่นที่เขาพิมพ์มาอยากจะแบบคุยกับ คุยกับคนที่เราชื่นชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเจอข้อความแบบนั้นอะดันขึ้นไปเรื่อยๆมันก็มองไม่เห็นไง
เอ้ยไปไหนอ่ะ
เวลาฝัดไลท์ให้ฝัดสองที
<chuckles> ไม่เอา จะบ้าเหรอ
มันสับสไครต์อะกดสองที
เออกดสองที
ไม่เอา เฮ้ยเราแปลงร่างเป็นอะไรเออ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 พี่กิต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 อยู่อยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นหนูได้ยินหนูได้ยินหนูได้ยิน
เออ
เสียงมันชัดเจนมากเราแปลงร่างไปกระติกน้ำดีกว่าอี
เสียงทั้งแมปเลย
อืม
กระต่ายเขาปาระเบิดตุ้มตามอ่ะ
อืม
อยู่ไหนกันนะ
ไปแล้วครับ จะบอกว่าตัวกระต่ายเนี้ยความสามารถของมันคือมันสามารถที่จะ
ความสามารถ
ใช้เลื่อยนะคะวิ่งวิ่งเร็วได้แล้วก็จะสามารถปาระเบิดไปที่ไหนก็ได้เหมือนปาระเบิดอ่ะมันโกงมากเลยนะคือปาไปเรื่อยๆอ่ะก็รู้พิกัดแล้วอะว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน
ใช่แล้ว
ความสามารถมันโกงมาก
โกงเกิน
เราไม่โกง
เสียงพี่เบามากเลยอะค่ะ คือแป้งไม่ได้แป้งไม่ได้ตะโกนมั้ง คือแป้งเจ็บคอมากเลยอะ ไม่ค่อยสบาย
ก็ไม่ก็ก็ไม่เบานะฮะ
เออดังอยู่นะ
บางทีไงโทรศัพท์บางคนอาจจะแบบเบาไง เวลาดูผ่านโทรศัพท์อะมันจะเบากว่าดูในคอมอยู่แล้วเนาะ
อ๋อน้องก็
ขอโทษ
ก็หาหูฟังมาใส่นะฮะ
อ๋อย
เฮ้ยคุณเป็นอะไรกัน
ไม่บอก
พี่แป้งเหมือนดาราดังเลยค่ะ ดาราอะไร ไม่ใช่
เอาหวัดดี
ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
เจอใครวะน่ะ
โนเจอผม
เกมนี้ชื่อว่าเกม Propnight นะคะทุกคนเป็นเกมหนีฆาตกรที่เราสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของได้นะ
เอ ออาโม
สิ่งของรอบๆตัวเราเนี่ยแปลงได้หมดเลยนะคะวาย
เฮ้ย โดนระเบิดช่วยด้วย
เนี่ยอยากอยากเป็นถุงนอนอยากเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยแปลงได้หมด
ว้า ว
เก๋มากเป็นเกมที่แบบโอ๊ย
นี่อยู่นี่นี่เอง
เอ้าอาโม่ตายแล้ว
พอพูดเสร็จแล้วไม่มีสติ
ช่วยด้วย
พี่กิตอย่าฆ่าเพื่อนได้ไหม
นี่ไงระเบิดไปกินหนึ่งเม็ด
<laughs>
มีคนอยู่แถวนั้นปะเนี่ยมีใครช่วยพี่กิตได้บ้าง
ไก่โอก
วอหนึ่งเรียกวอสองใครช่วยพี่กิตได้บ้าง
ไก่โอก
เขาเขาอยู่เขาอยู่ตรงผมเขาอยู่ตรงผม
โอเคโอเคโอเค ได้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 เดี๋ยวหนูกำลังไปแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยไอ้หนอนไอ้หนอน
พี่ไม้อย่าแปลงร่างเป็นหนอนดิเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกมันใหญ่มันเล็กเกินเลือดมันน้อย
ไอ้หนอน
ว้าว
เฮ้ยลบลบลบ
ไอ้หนอน
ไม่แล้วแล้ว ไม่แล้วคุณเดินวนกลับมาตรงผมทำไมนี่
ไอ้หนอน
เอาเอาติดเลยเนี่ย
สวัสดีพี่โม
บายบาย
หนูมาช่วยแล้วว้าว
ไอ้หนอนหายไปไหน
ไม่บอก
<laughs> ชีเมโจไต
หนอนหาย
หนอนหายไปแล้ว
โอ้ยตอนนี้เราเห็นฆาตกรอีวากำลังวิ่งไล่หนอนอยู่ทำไมอยากกินหนอนเหรอ
หนอนมันกระโดดได้
ตามล่า นี่คือตามล่าไอ้หน้าหนอนขนาดแท้
ตามล่าไอ้หน้าหนอน somewhere the หนอน
หนอนอยู่แถวนี้หนอนหนอนหายไป แล้ว
Where are you
ตอนนี้อีวากำลังเดินหาหนอนรอบรถรถบัสอยู่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครที่มาไม่ทันเดี๋ยวสามารถดูย้อนหลังได้นะคะบอกเลยว่าตอนต้นคลิปนี่คือเราโทรเกมมาก เราเล่นกันแบบ ไม่มีสาระเลย
มันอยู่ข้างนอกนะเมื่อกี้มันอยู่ข้างนอก
เอ
เล่นแบบขำๆอย่างเดียว้
ยใครเนี่ย
เฮ้ยครั้งนี้เราปั่นเร็วมากเราปั่นเก่งมากอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึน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 
เฮ้ย ใครทำพี่โม่เหรอ
ใช่
เฮ้ยใครทำอะเมื่อกี้ทำไมมันระเบิดเองอะ
ไม่รู้
งั้นเปล่า
Oh my god
เจอตะกิ ดโยนระเบิดเปล่า
oh oh my god พี่กิตโยนระเบิดมา
<laughs>
ดีนะ
อุ้ยผมโดนสองรอบแล้วนะ
ใครลุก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  อย่ามา เฮ้ย พี่กิตโยนระเบิดมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ย นี่นะโดนไป
<laughs>
รู้รู้
หนึ่ง
โอ้คุณสตันประตูผม โอ้ประตูคุณหมดบ้านประตูคุณหมดบ้านแล้ว
บูลลี่บูลลี่ <laughs> บูลลี่ บูลลี่ฆาตกร
คุณบลีฆาตกร
ผมจะบูลลี่ทุกคน
นี่คุณใช้ประตูหมดแล้วเหรอไม่ให้คนอื่นใช้เลยนะ
เอ้ยไก่โอกไก่โอก เฮ้ย
ออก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  ออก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  ออกออก
ปันปัน
ออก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  ออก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 
ไอ้ไก่โอก
เร็วหน่อย ปั่นเร็วๆหน่อยไม่ไหวแล้ว
อยู่
ปันอยู่เนี่ยใช้เวลา
จะเสร็จแล้วเนี่ย
เอ้าโดนเฉยโดนเฉยโดนหนึ่งคน จากการสุ่มโยน
พ่อครับ พ่อครับเมื่อกี้เราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับพ่อ
ไม่ใช่
พ่อครับ โอ้ย
อืม
เฮ้ย
เมื่อกี้เราเห็นคนอยู่แถวนี้
ไม่มี
ไม่มีมีที่ไหนล่ะ
คนบ้าอะไรมีแต่สิ่งของ แถวนี้มีแต่สิ่งของทั้งนั้นไม่มีใครทั้งนั้น
อี เราเห็นคนอยู่แถวนี้
มาช่วยหน่อย มาช่วยผมหน่อย
เอ้ยวันนี้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Go let's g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 o
เอ้ยเอ้ย
เออล่อเขาเรียกว่าล่อกัน
พ่อครับพ่อ
โอ้
พ่อครับ พ่อครับเฮ้ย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 พ่อมาพ่อมา
นี่ กระต่ายวิ่งไปแล้ว
พ่อ
เฮ้ยพ่อมา เวรกรรมพ่อมา
วัดรอพ่อด้วยลูก
ไอ้ลูกลูกไปรอพ่อพ่ออย่า
รอพ่อด้วยลูก
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะเสร็จห้าเครื่องแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
รอพ่อด้วย มาแต่ตั้งนานแล้ว รอพ่อด้วยลูก
เร็วนี่ เร็วบูทะยาน
เดี๋ยวมาทำไมตรงนี้
ทะยานทะยาน
มาทำไมตรงนี้
ไม่ด้วย
รอพ่อด้วยลูก
ไม่เอาพ่อ
รอพ่อด้วยลูก
<laughs>
หนังสงครามลูก
มาเร็วๆมาเร็วๆ
วิ่งมา เปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยเอ้าไม่วิ่งเข้าประตูไปอ่ะ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
แป้งวิ่งเข้าประตูไปเลยประตูเปิดแล้ว
ได้นะสงครามนะสงคราม
เอ้ย
โอเคโอเคพี่โมโอเคโอเค
เออ
เร็ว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 
เขาไปประตูหนึ่งแล้ว
ประตูมันเปิดแล้วนะเมื่อกี้
ประตูเปิดสองฝั่งแล้ว
พี่กิต พี่กิตหันมา พี่กิตหันมา หันมาทางนี้
ไป
เอาเข้าไปเอาหมดแล้ว
อ๋อมิตรพุทธ
อาวิตาพุทธเหรอคุณต้องโดนหนึ่งคน
พี่โมอย่า อย่าทอดทิ้งน้องอย่าทอดทิ้งน้อง
ไปกินในบ้านไง
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปไปไปส่งไปส่งไปส่ง เอาไม่เข้าไม่ได้อ่ะเอาติดอะไรอ่ะ โอ้ยติดอะไรอ่ะ
โอ้ยลาโก้นี่ฆาตกรหน้าหมี
มันติดอะไรตะเกีย
สูงไหมเหรอตัวสูงไหมเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยพี่โมบูลลี่ฆาตกร
คุณเข้าไป
บูลลี่ดูบูลลี่
บูลลี่วะบูลลี่วะ
บูลลี่หนักมาก บูลลี่หนักมาก
คุณเข้าไป
นางนางสงคราม
หนักสงครามมีหน้าสัตโล
นางสงคราม
อย่า อย่า
คุณเข้าไป
พี่โม
นางสงคราม
ดึงดึง ดึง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 
ล้านโหมดล้านโหมด
ดึงดึง
อ๋ออ๋อ
ดึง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 อ้าย
เออ
เข้าไป
เย้ โอ้ยชนะแล้วทุกคน
ไม่ควรชนะเลยอ่ะจริง
เรา นอกจากเราจะบูลลี่ฆาตกรไปเยอะแล้ว เราต้องกดไลค์ให้ฆาตกรเพื่อเป็นกำลังใจให้เขา
ๆเออ น่าสงสาร
สี่ร้อย damage
กดไลค์ตบมือครับตบมือ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
พ่อไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา